สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วทาง YouTube Channel อาจารย์เจนโหราร้านชะตาฟ้าลิขิต สำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนธันวาคมสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็ผ่านเรื่องราวนะคะ ต่างๆมามากมาย สำหรับ เอ่อ เรื่องราวโหราศาสตร์ไทยนั้นจะบอกว่า เอ่อ โหราศาสตร์ไทยเป็นเครื่องมืออ่านแผนที่กรรม แผนที่ชะตาชีวิตของมนุษย์ บุญกุศลหรืออกุศล เรื่องราว ฉะนั้นยังเป็นในเรื่องของไกด์ไลน์ของชีวิต ที่ลิขิตไปตามบุญกรรมวาสนาของแต่ละคนแต่ละท่าน ฉะนั้นทุกคนก็จะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ แต่ถ้าหากจะนำไปใช้ในการวางแผนชีวิต คุณก็สามารถที่จะลดทอนแรงกรรมได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะคะ ราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีลักษณะนิสัยอย่างไร ดูรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ชาวราศีพฤษภมีเทพพระศุกร์เป็นเทพประจำตัว และเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและสันติ ฉะนั้นชาวราศีพฤษภจึงเป็นราศีกลางธาตุดินนั่นเอง จึงทำให้คุณนั้นมีลักษณะก็คือความหนักแน่นและมั่นคงไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆ ด้วยโลโก้ประจำราศีคือวัวตัวผู้ ซึ่งเป็นเอ่อคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และบางครั้งคุณนั้นอาจจะไม่ค่อยเอ่อยอมใครสักเท่าไหร่ หรือเป็นคนที่ชอบแอบดื้ออยู่นิดๆนั่นเอง ชาวราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามมีเสน่ห์ และชอบแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอาจจะต้องดูดีดูเป๊ะเวอร์ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน หรือผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือว่าจังหวัดที่เกิดแล้ว นะคะ ลัคนาของท่านนั้นสถิตที่ราศีพฤษภนั่นเอง ทีนี้จะบอกว่าการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในทุกสำนักเลยนะคะ จะเน้นดูที่ลัคนาราศีมากกว่า เพราะค่อนข้างจะแม่นยำและชัดเจนมากกว่าราศีอย่างแน่นอน แต่ถ้าสำหรับท่านใดนะคะไม่ทราบ ก็สามารถที่จะเอ่อ ลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปผูกดวงชะตาให้ค่ะ ณ ขณะนี้จะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์โคจรในเรือนอริ และมีตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงถึงความมั่นคง แต่อรินั้นได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์จึงเป็นแห่งเป็นเกณฑ์แห่งความสำเร็จนะคะ เป็นเกณฑ์แห่งการเขาเรียกว่าการบุกเบิกการเริ่มต้น หรือคุณมีที่โปรเจกต์หรือว่ามีอะไรที่กำลังคิดที่จะทำนะคะ เอ่อ จะจะส่งผลให้คุณนั้นมีปัญหาหรือมีอุปสรรคปัญหาบ้าง อาจจะต้องเข้าไปลงไปแก้ไขปัญหาหน้างาน หรืออาจจะวุ่นวายในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเครียดหรือว่ากดดันแต่นอนไม่หลับนะ ด้วยความที่ตัวเรานั้นเป็น เอ่อ เรียกว่าสัตว์สี่เท้า ฉะนั้นด้วยความที่เป็นโลโก้สัตว์สี่เท้านะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแก้ปัญหาเก่งอยู่แล้ว เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นที่เราคิดที่จะทำอะไรนั้นอาจจะต้องมีในเรื่องของเอ่อการวางแผนหรือว่าการริเริ่มนั่นเอง และก็ดาวซึ่งโคจรอยู่ในมุมอย่างนี้จึงส่งผลในบางเรื่องบางตอนนะคะว่า อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะที่ให้เรานั้นอาจจะต้องทำอาจที่อาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ แต่ก็จะสามารถผ่านไปได้ ฉะนั้นอาจจะไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยส่งผลไปถึงดาวพระราหูจึงมีเกณฑ์ที่ว่า อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันอยู่นั่นเองในช่วงของเอ่อจากนี้ไปนะคะจนถึงประมาณช่วง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนั้นก็คือดาวพระราหูนะคะ โคจรนะคะมาทับลัคนามาตั้งแต่วันที่ สิบ กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจึงส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านโดยเช่นกัน และในช่วงของ สิบเอ็ด วันนี้นะคะ อาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโปรเจกต์งานหรืองานที่ท่านนั้นรับผิดชอบ ซึ่งอาจจะมีปัญหามาจากบริวารหรือลูกน้อง หรือว่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ซึ่งอาจจะมีผลทำให้ติดติดขัดไม่ค่อยจะคล่องตัวสักเท่าไหร่ การบริหารการจัดการก็อาจยังจะไม่ค่อยลงล็อกลงตัว จึงส่งผลให้เกิดความล่าช้า หรือเกิดความคลาดเคลื่อนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี หกสิบสาม นั่นเอง และดาวพระอาทิตย์ก็โคจรในเรือนของมรณะ ส่งผลในเรื่องของเอ่ออาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาติดติดขัดเป็นเรื่องที่อาจจะต้องเอ่อระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องทำให้ท่านรู้สึกเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ มีเรื่องทำให้ท่านรู้จักอ่ะมีเกณฑ์เรื่องของวุ่นวายใจ และในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเห็นได้ว่าดาวผู้ใหญ่ยังโคจรดีอยู่ จึงเป็นเกณฑ์ที่ว่ายังมีผู้ใหญ่ที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่บ้าง และอาจจะมีปัจจัยที่อาจจะทำให้ท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของความวุ่นวายที่เข้ามานั่นเอง อาจจะเกิดความล่าช้าติดขัด ไม่ลงล็อกลงตัว แต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงห้วงเวลาแป๊บเดียวเองนะคะ เพราะว่าเป็นดาวเล็กๆนะคะ ที่โคจรมาส่งผลเอ่อปัญหาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลแต่อย่างใด ทีนี้เรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองกันบ้างนะคะ ในช่วงของ สิบเอ็ด วันแรกนั้นจะเห็นได้ว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนั้นยังอยู่ในสภาพคล่องที่ดีมีเอ่อเรื่องที่จะหมุนเวียนนะคะ จึงทำให้มีเงินเข้ามานะคะได้ แต่ก็อาจยังจะต้องระมัดระวังอยู่นะคะ เพราะว่าดาวการเงินนั้นเล็งกับราหูนะคะ พุธอันธพาลรังควานราหูอาจจะเรียกได้ว่ามีราย เอ่อ ได้เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บ แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายด้วยเหมือนกัน แต่ก็อาจจะต้องระมัดระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีคนมาเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าสร้างปัญหาความวุ่นวายใจให้กับคุณนั่นเอง แต่หลังประมาณช่วงของวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปแล้วเนี่ย ดาวการเงินโคจรเขาเรียกว่าตกในเรือนของมรณะ นะคะ และก็มีตำแหน่งประนะคะ แปลว่าปุปุปะปะหรือประปราย อาจจะทำให้ท่านมีเหตุแห่งรายจ่ายค่อนข้างจะเด่นชัดเลย ซึ่งอาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับภาระในเรื่องของการเงินที่เข้ามามากกว่าปกตินั่นเอง อาจจะมีคนเข้ามาซึ่งทำให้ท่านเรียกได้ว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีภาระในเรื่องของรายจ่าย หรือเป็นไปได้ที่อาจจะมีเกณฑ์เรื่องการใช้จ่ายที่หมดไปเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยการซ่อมบ้านหรือว่าการซ่อมรถหรือปัญหาภายในบ้านหรือว่าเอ่อปัญหาของญาติพี่น้องนะคะ มีเงินไม่พอใช้อาจจะมาขอพึ่งพาหรือว่าข้าวของในบ้านเสียหาย ซึ่งอาจจะมีเรื่องที่ต้องซ่อมแซมอยู่นั่นเอง นั่นแสดงว่าในเรื่องของการเงินของคุณนั้นอาจจะยังไม่โดดเด่น ยังมีภาระรายจ่ายนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ในการที่จะซื้อของทางออนไลน์ ควรที่จะเอ่อเช็คหรือว่าตรวจสอบหรืออาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวการเงินเนี่ยเป็นมรณะนะคะ ถ้าไม่เช็คข้อมูลให้ละเอียดนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ จะส่งผลให้การเงินนั้นเสียเงินเปล่าไปโดยใช่เหตุนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักหรือคู่ครองกันบ้างนะคะ ดาวคู่ครองคนรักของคุณนั้นก็คือดาวพระอังคารนะคะ โคจรอยู่ในเรือนของราภะ ซึ่งคนรักเนี่ยก็คือยังช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองดีอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางมุมบ้างนะคะ ที่ยังติดติดขัดหรือมีความขัดแย้งหรือมีปัญหาที่ส่งผลให้ มีปัญหากันภายในครอบครัวกันบ้าง แต่สำหรับคนโสดนะคะอาจจะต้องดูกันให้ดีหน่อย เพราะว่าต้องดูกันให้ลึก เพราะอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเอ่อมีปัญหามีความวุ่นวายใจนะคะ ช่วงประมาณหลัง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะ คุณกับคนรักอาจจะมีปัญหากัน หรือมีเกณฑ์เรื่องที่อาจจะต้องวุ่นวาย มีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาส่งผลให้ เอ่อมีปัญหากันนะคะ ไม่เข้าใจกันทัศนคติไม่ตรงกัน หรือคู่คุณอาจจะไปทำอะไรไว้นะคะ ที่ปิดบังซ่อนเร้นที่เอ่อไม่บอกเรา แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องไม่สบายใจสำหรับ เอ่อคนที่โสดเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังว่าการที่คนเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องดูให้ดีนะว่าเอ่อคนนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะในช่วงของเอ่อวันที่เอ่อสี่ มกราคมไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะในเรื่องของเรื่องราวของความรักหรือคู่ครองเนี่ยอาจจะส่งให้มีปัญหาด้วยระวังแบบได้เสียกันแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ต้องศึกษากันให้ดี เพราะว่ายังมีดาวบางมุมหรือ บางเรื่องเนี่ยบอกว่าส่งผลที่มีปัญหานะคะ แต่มันจะเป็นในช่วงของเดือนมกราคมไปแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับวันที่ดีมีลาภปากโชคลาภความสำเร็จนั้นก็คือวันที่ สิบสอง วันที่ สิบสาม วันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ และสำหรับวันที่มีอุปสรรคปัญหาติดติดขัดหรือมีเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจนั้นก็คือวันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนี้ด้วยนะคะ และนะคะท่านใดต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเป็นการส่วนตัวแบบละเอียดเจาะลึกถึงเรื่องราว สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี horajane หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก หก แปด เพื่อนัดหมายการพยากรณ์ดวงชะตาได้เลยนะคะ